ขอขึ้น
อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะในนิว ไม่เป็นไร กล้วยล้าน
โอ้มะพร้าวนี่แน่นจริงเลย
นะ กล้วย โอเค มามาพี่นันนิดแล้วฝาก โดนนะ อ่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาเป็นอีกเช่นเคยครับอันนี้ อภินิรินทร์ตอนนั้นละเป็นไงราคาต้นหนึ่ง
โอ้โห หลักแสน
อืม
แต่ละต้นครับนี่
หลักแสนไม่พอหลักล้าน
หลักล้าน
ไอ้นี้ให้ท่านผู้ชมดูครับว่าเป็นเป็นอะไรใช้แดงอินโดไหม
นี่ แดงอินโดครับนี่
นี่ท่านผู้ชมเนี่ยกล้วยน่าจะเป็นกล้วยหอมเนาะ
อืม
อืม
กล้วยด่างเรียกว่าอะไรกล้วยด่าง
กล้วยด่าง นี่ครับด่าง แล้วทุกวันเป็นไงครับท่านผู้ชมราคาอ่ะ
โอ้ย ยายยังบอกว่าขุดไปทิ้งเลย
คุณไปคิง ท่าน
<laughs>
ท่านผู้ชมก็นี่ก็มาดูก็ไม่เห็นตัวเลขนะครับเพราะว่าตัวเลขตอนนั้นก็ เป็น หนึ่งหนึ่ง เอ็ม นะครับหนึ่ง เอ็ม ก็หลัก พูดง่ายๆหลักล้านนะครับหลักล้านนี่ครับก็ทุกวันเป็นไงครับทั้งแมงทั้งอะไรเจาะนะครับ นี่ครับก็มาดูสภาพสภาพกล้วยราคาเป็นล้านท่านผู้ชมแล้วก็มาอยู่ทุกวันนี้ครับเออแม่บอกว่าให้ขุดไปทิ้ง
อืม อืม
นะขุดไปทิ้ง
ยายบอกให้ขุดไปทิ้ง
เราเสียดายเราก็เอาไปเลยครับเนี่ย
อ่าต้นหนึ่ง
ว่ายังเขายังไม่ให้ครับคือเราลองดูก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับว่าราคา ตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ครับทุกวันก็จากที่เป็นกระแสอยู่ในภาคหนึ่งนะครับ
อืม
ของไอ้กล้วยด่างไอ้ พืชด่างๆทั้งหลายเลยนะมีราคาหมดแหละโดยเฉพาะกล้วยตรงนั้นโอ้โห
อืมโดยเฉพาะกล้วย
ครับพี่พี่นรินทร์ลง
ฮอตมากช่วงนั้นฮอตมากกล้วย
เออ ครับ ก็ถ้าถ้าถ้าพี่นรินทร์อยากได้แม่บอกว่าเอาไปเลย
เอาไปเลยต้นหนึ่งขุดไปแล้วครับ
เอาไปเลยครับผม
ขุดใส่รถเรียบร้อย
ขุดเรียบร้อยใช่ไหมโอ้ยตรงนี้เองใช่ไหมเมื่อกี้
ครับเนี่ย ครับเนี่ย
โอ้
<laughs>
โอเค ครับผมแล้วเราเอาไปปลูกไว้อนุรักษ์ไว้ครับก็เป็นการที่อะไรเป็นสวยงามดีครับเราไม่ได้ไปหวังถึง
งามสวย
อ่าอะไรที่การค้าขนาดนั้นครับนี่แดงอินโดก็ขอบคุณครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับแต่ละพื้นที่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ขอบคุณเรามาหาตัวเลขกันโอเคจากลากันตรงนี้
นี่นี่นี่สี่ ใช่ไหม
ครับครับผม
นี่
นี่
สี่
ที่
สี่อะไร
พูดต่อ นี่นั่นน่ะ
นี่เจ็ดเจ็ด สี่
เลขเจ็ดเจ็ดสี่ใช่ไหม
อันนี้สี่นี่เจ็ดนี่
โอ้ นู่น
เจ็ด
เอาเอาเอามีกลุ่มตัวเลขท่านผู้ชมเอามีกลุ่มตัวเลขนะครับนี่ครับก็เห็นอยู่ครับนี่กล้วยด่างอินโดนะครับอาจจะมีโชคหรือเปล่าครับ
สี่ อืมอืม
นี่นี่ครับอันนี้
นี่ก็เลขเจ็ดครับนี่เลขสี่ครับ
ครับเลขสี่ อันนี้เลขเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
อ่าเพื่อแนวทางเท่านั้นครับท่านผู้ชม
แนวทางนะครับแต่ต้นนี้ก็มันได้ก็เป็นแนวทางว่าใครที่อยากจะปลูกนะครับอนุรักษ์ก็
อ่า
ยินดีครับเดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์ให้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ อืมแดงมัน
นี่อ่ะหวย
พอมันไม่พอมันอยู่อยู่นานไปมันไม่ไม่แดงได้สนิ
อืม
ใช่ไหม
มันโดนอยู่
แดดเลียใช่ไหม
แต่ก่อนมีแต่คนอยากได้
ลายมือ